สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทำไมคนเกาะกงที่เขมรถึงมีทัศนคติที่ดีกับคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวไทยมากกว่าชาติอื่น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเกาะกงหรือจังหวัดประจันคีรีเขต คือเมืองคนไทย เมืองคู่แฝดของประจวบคีรีขันธ์ที่เราเสียให้กับฝรั่งเศสไป และถูกเอาไปรวมกับเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นคนไทยค่ะ เขาก็ยังบอกว่าตัวเองเป็นคนไทยบางส่วน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดั้งเดิมคนไทยทั้งหมด แต่มาถูกไอ้สีหนุ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยเหลือน้อยลง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็คนไทยอยู่นั่น พอให้คนไทยบูรณะปราสาทหิน ภาพที่ออกมาก็แบบนี้ขำดี อันนี้ ประกาศศักดาสยามอยู่เหนือแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนเกาะกงคือคนไทยที่ไม่ได้ย้ายกลับมา เขาย่อมรักเมืองไทยมากกว่าเขมรอยู่แล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหนีสงครามช่วงเขมรแดงเพียบเลย อุ้มลูกจูงหลาน บ้างก็นั่งเรือมาครับ อย่างน่าสงสาร บางคนน่ะก็โดนฆ่าครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เดิมทีเกาะกงเป็นแผ่นดินไทย แต่ในยุคฝรั่งเศส มัน ปักปันดินแดนน่ะ ให้เป็นของเขมร เลยต้องกลายเป็นคนไทยที่อยู่ในเขมร ส่วนมากคนไทยเกาะกง จะถือสองสัญชาติไทยเขมร ได้สิทธิพิเศษจากทางการไทยในบางกรณีด้วย พวกเขาคือคนไทยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนไทยเกาะกงนี่แหละ ที่ตกค้างอยู่เขมร นอกนั้นโดนอพยพกลับมาหมดแล้วครับ ไม่แปลกใจที่มีทัศนคติดีต่อเรา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เดิมเขาคือคนไทยและช่วงเขมรแดงยึดอำนาจ คนที่มีเชื้อสายไทยถูกกวาดต้อนไปฆ่าทิ้งจำนวนมาก ส่วนที่หนีรอดมาฝั่งไทยได้ คนไทยให้การช่วยเหลือ คงไม่มีใครชื่นชมเขมรแน่ๆครับ และตัวแปรปัจจุบันรายได้หลักเกาะกงมาจากคนไทยที่ข้ามไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นคนไทยที่ตกค้าง หรือเมื่ออยู่แล้วมันผูกพันเลยขอตั้งตรงนั้นต่อไป ฝรั่งเศสยึดไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนไทยที่ติดค้างในยุคแรกๆ ไทยให้เปลี่ยนสัญชาติมาเป็นไทยได้ ย้ายมาได้ เลยแบบไม่ต้องทำเอกสารวุ่นวาย แต่หลายครอบครัวก็ไม่อยากทิ้งบ้าน ทิ้งญาติพี่น้อง ก็ต้องอยู่ ปัจจุบันการเรียนการสอนการแต่งตัว เครื่องแบบนักเรียนก็มาทางคล้ายไทย คนจากสองฝั่งไทยเกาะกงก็ไปมาหาสู่กันได้ ปัจจุบันนั้นรุ่นลูกก็แต่งงานกับคนไทยย้ายมาเป็นพลเมืองไทย มีลูกมีหลานกันแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีดีมีเลวปะปนกันไปครับตัวปากดีๆน่ะที่เกาะกงก็มีพิมพ์ไทยด่าคนไทยชัดเจนทุกถ้อยทุกคำที่สำคัญน่ะมันออนไลน์ทั้งคืนน่ะเน็ตไม่ตัดด้วยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับฮุนเซนเป็นผู้นำประเทศมาเกือบ 40 ปีแต่ประเทศยังพัฒนาช้าและล้าหลังไม่มีรถไฟฟ้าสักสายถนนหนทางค่อนข้างแย่การแพทย์ไม่ทันสมัยประชาชนยากจนแฟนตัวยงอ้างเพราะเรานั้นเคยมีสงครามกลางเมืองตัดภาพมาที่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นเวียดนาม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า พี่ฮุนเขาพัฒนามากไม่ได้เดี๋ยวคนในประเทศฉลาดตัวเองน่ะจะหากินลำบาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขี้เกียจจะพัฒนารอขอทานจากประเทศข้างๆฝั่งตะวันตกเอานะ ระหว่างรอขอทานก็ด่าและปากดีไปด้วยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเกือบทุกประเทศล้วนผ่านภาวะสงครามกลางเมืองสงครามระหว่างอาณาจักรในสมัยโบราณมาทั้งนั้นแต่ช่วงเวลาที่ประเทศสงบสุข 40-50 ปีที่ผ่านมาพวกคุณทำอะไรอยู่ต่างหากล่ะคือจุดเปลี่ยน ช่วงเสียกรุงศรีครั้งที่2สยามก็พังพินาศเสียหายอย่างหนักมาก่อนเช่นกันฉะนั้นน่ะเลิกอ้างสงครามได้แล้วครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็ดีนะเราว่าน่ะกดให้อยู่แบบนั้นแหละอย่าได้โผล่มาพ้นน้ำเลยให้หายใจพงาบพงาบอยู่แบบนั้นแหละถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีแล้วครับให้มันเป็นต่อเลย ถ้าบ้านเมืองมันเจริญน่ะมีหวังมาหาเรื่องไทยอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใช้จารึกกำแพงเป็นแบบแผนในการดำเนินงานถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสู้ไทยไม่ได้เจริญในทุกด้านสมองดีราชการโกงทุกอย่างหนี้สิน8 ปีทับถมจนเน่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอดีตการปัจจุบันถึงอนาคต ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเคยได้ยินน้องคนเขมรเล่าให้ฟังว่าเวลาป่วยไปโรงพยาบาล คนฉีดยายังไม่ถูกเส้นเลือดเลยไม่ใช่พยาบาลนะฉีดน่ะพนักงานนี่แหละฉีดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าที่สำคัญสมองประชากรก็ไม่พัฒนาเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จุจุอย่าไปบอกเขาครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยรัฐประหาร13 ครั้งแย่กว่าสงครามยังมาได้ขนาดนี้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรต้องส่งออกแรงงานไปทั่วโลกจะได้เป็นการโปรโมทประเทศเขมรให้ชาวโลกรู้จักมากขึ้นว่าประเทศนี้อยู่ตรงไหนของแผนที่โลกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าได้ข่าวว่าเขมรจะสั่งแบน Facebook คนไทยอาจจะเงียบหูไปสักพักฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตอนนี้น่ะผมอยากรู้ว่าที่มีโดรนบินเข้ามาในพื้นที่มันจะจริงขนาดไหน ยิ่งยอมจ่าย 200,000 เหรียญน่ะให้คนที่ ยิงโดรนได้น่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตอนนี้มีแต่สงครามกันทั้งสองเมืองถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยากจนแต่ยังปากดีอีกนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ใช่แค่ฮุนเซนนะคุณภาพคนเขมรก็ได้แค่นี้ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไทยสร้างรถไฟมาจอดถึงชายแดนอรัญญประเทศแล้วแต่ฝั่งกัมพูชานั้นยังไม่ยอมเปิดการเดินรถเพื่อเชื่อมต่ออย่างเต็มรูปแบบ ระบบโลจิสติกส์ค่อนข้างแย่มากทุกวันนี้น่ะคนกัมพูชาที่จะเดินทางเข้ามาทำงานฝั่งไทยต้องนั่งรถหรือเดินข้ามมาขึ้นรถฝั่งไทยเท่านั้น คือสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วต่างจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสปป.ลาวที่รถไฟไทยนั้นสามารถเชื่อมถึงกันและเขาก็สามารถนั่งรถไฟมาหาเราได้ มีเงินสร้างด่านชายแดนใหม่แต่ไม่มีเงินสร้างสถานีรถไฟระหว่างประเทศทุกวันนี้น่ะสถานีรถไฟเมืองปอยเปตแย่มาก เปิดเดินรถแค่สถานีเดียว ยังทำไม่ได้ คนน่ะเดือดร้อนคือประชาชน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าด่านดูดเงินคนไทยค่าหัวเข้าไปน่ะอย่างต่ำ100ต่อคนต่อวันคนไทยเข้าไปทำงานไปทำธุระกี่พันคนรายได้ต่อวันน่ะเท่าไหร่ลองคิดเอาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทำไมถึงอยากไปเชื่อมอยากติดต่ออยากเป็นมิตรกับประเทศนี้ แอดอธิบายหน่อยเป็นความรู้ทั้งที่มันนั้นเป็นประเทศยากจนไม่น่า จะเป็นคู่ค้ารายสำคัญไม่น่ามีความสำคัญกับการลงทุนขนาดนั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันคือการพัฒนาประเทศระบบขนส่ง Logistics and Development ต่อให้มันไม่สร้างทุกวันนี้น่ะด่านชายแดนคนที่ก็ทะลักเหมือนเดิมน่ะการพัฒนาประเทศทำให้คนเดินทางลำบากน้อยลงเด็กผู้สูงอายุคนชรา คนท้องน้ำหนักจากสัมภาระที่แบกไปมา หรือถ้าเรานั้นไม่อยาก นำเข้าสินค้าเขมรเราสามารถส่งออกสินค้าไปขายได้กลุ่มทุนที่ไปปักหลักที่เขมรมีเยอะมากร้านอาหารไทยร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าสินค้าแบรนด์ไทยที่นำเข้าจากประเทศไทยเครื่องบินไม่ตอบโจทย์ไม่ได้มีสนามบินทุกจังหวัดรถไฟคือทางเลือก ภาพรวมประเทศน่ะมันอาจจะดูยากจนแต่การค้าแบบ SME หลักพันหลักหมื่นบาทมันมีค่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แล้วบอกจะสร้างรถไฟ รถไฟธรรมดารางธรรมดาน่ะยังไม่พัฒนาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีแล้วสร้างกำแพงทับชายแดนไปเลย สุดเขตเส้นทางประเทศไทยจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางรถไฟไปเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเส้นทางรถไฟตั้งแต่พระตะบองมายังปอยเปตเส้นทางเป็นอย่างไรบ้างครับทางกัมพูชาน่ะมีการปรับปรุงเส้นทางรถไฟช่วงนี้แล้วหรือยังครับ ส่วนเส้นทางช่วงพนมเปญมาพระตะบองน่ะน่าจะปรับปรุงทางแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ